สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับอเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับ มื้อนี้ผมก็จะพามาเบิ่งนะครับ การปลูกต้นไม้นะครับเนาะ ผมปลูกมาแล้ว 1,000 กว่าต้นครับผม แต่ว่าปีนี้นะครับเนาะ ผมปลูกช้าไปจักหน่อยนะครับ อันนี้เดือนกรกฎาแล้วนะครับเนาะ การปลูกของผมนะครับก็คือ นี่คือเป็นกล้ายางนานะครับ สูงประมาณ 10 กว่าเซนนะครับเนาะ ผมก็เอามาตั้งไว้นะครับเนาะ แล้วผมก็หาดินมากลบถุงนะครับ ซื่อๆนะครับ เดี๋ยวคุยให้เบิ่งนะครับเนาะ เนี่ยนะครับ เนี่ย เอามาตั้งนะครับเนาะ ถุงยังอยู่นี่อยู่นะครับเนาะ ตัดตะดากถุงออกนะครับเนาะ ความชื้นนะครับเนาะ ในถุงก็ยังมีอยู่นะครับเนาะ เฮาต้องการรากนะครับ รากเขาให้ดันลงพื้นนะครับเนาะ เฮาบ่ต้องการรากให้เขาแผ่ขยายออกข้างนะครับเนาะ ดันลงพื้นก่อนจั่งแผ่ขยายออกข้างนะครับเนาะ โอกาสรอดมันสูงนะครับเนาะ ผมก็เลยเอากล้ายางนาที่เฮามีนะครับเนาะ ก็เอามาตั้งไว้นะครับเนาะ แล้วก็ตัดดากถุงนะครับเนาะ ผมก็ปลูกไปนะครับ ยางนานะครับเนาะ พะยูงนะครับ แล้วก็สักเนาะ ห่างกันอาจจะประมาณ 2 คูณ 4 นะครับเนาะ จากที่ผมปลูกศอกคูณศอก เมตรคูณเมตรนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็คือนะครับ มีถึงกล้าไม้ป่า มีถึงมะขามเลียนนะครับเนาะ มีถึงต้นไผ่นะครับเนาะ ก็เลยต้องปลูกห่างจักหน่อยนะครับเนาะ คือกันครับผม อันนี้นะครับ ตั้งไว้ซื่อๆนะครับเนาะ ผมตั้งไว้ซื่อๆ แล้วก็เอาดินกลบนะครับเนาะ ให้รากเขาชอนไชลงพื้นเองนะครับเนาะ อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อคืนนะครับเนาะ มีอารมณ์ก็ปลูก บ่มีอารมณ์ก็นอนนะครับเนาะ อันนี้เป็นยางนานะครับ ที่ปลูกได้ประมาณ 2 อาทิตย์นะครับเนาะ นี่ครับ ในลักษณะแบบไหน ปลูก 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เอาเขากำลัง รากกำลังเดินครับผม รากกำลังเดินนะครับเนาะ มันก็สิเฮ็ดให้นะครับต้นกล้าเฮานะครับเนาะ พัฒนาไปนะครับเนาะ น้ำบ่ท่วม เพราะว่าตอนเนี้ยมันหน้าฝนจัดๆแล้วนะครับ กรกฎา สิงหา กันยานะครับเนาะ หน้าฝนแฮงนะครับเนาะ ถ้าเฮาปลูกธรรมดา เฮาก็ปลูกแต่พฤษภา มิถุนานะครับ ถ้าหลังมิถุนาไปแล้วนะครับ ฝนจะชุบเนาะ มันก็จะเฮ็ดให้กล้านะครับเนาะ กล้าไม้เฮานะครับ ตายน้ำตายฝนได้เนาะ น้ำท่วมตายได้นะครับ ฝนนะครับเนาะ บ่ต้องย้านว่านะครับเนาะ ปลูกไปแล้วนะครับ มันจะฝนจะน้อยนะครับเนาะ เฮาย้านอย่างเดียวนะครับเนาะ เฮาย้านแล้งพุ้นน่ะนะครับเนาะ อันนี้นะครับ ผมย้านฝน ผมก็เลยต้องปลูกเทิงโคกนะครับเนาะ ของบักขามเลียนเนาะ มันเป็นในลักษณะแบบนั้นของการปลูกไม้ป่าผมเนาะ ผมก็ปลูกมาแล้วหลายร้อยต้นละ แต่ว่าปีนี้เฮ็ดแปลกใหม่นะครับเนาะ ก็คือปลูกติดกับต้นมะขามเลียนนะครับ ก่อนจะได้ใส่ไม้ป่า เฮาก็กินมะขามเลียนไปนะครับ ปลูกหลังจากนี้ประมาณเดือน 7-8 เดือนก็คงจะได้กินแล้วนะครับ บักขามเลียน ไม้ป่าเฮาก็จะโตไปเรื่อยนะครับเนาะ คือจั่งไม้สัก คือจั่งไม้พะยูง ไม้อิหยังอยู่รอบข้างที่ผมปลูกก่อนนี่นะครับเนาะ เป็นในลักษณะแบบนั้นนะครับเนาะ